สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้
สวัสดีค่ะ คู่หูทีสี่จัดให้
จัดให้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ มักพบปัญหากับข้าววัชพืชค่ะ เช่นข้าวดีดข้าวหางข้าวแดง ที่คอยสร้างความเสียหายกับข้าวที่ปลูกนะคะ แถมยังลดปริมาณการผลิตและคุณภาพของผลผลิตค่ะ และอีกอย่างนะคะ มันสามารถเจริญเติบโตได้ในรอบการปลูกถัดไปค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี จะพาทุกคนไปเจาะลึกปัญหาข้าวดีดนะคะ พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็วิธีป้องกัน
ตามเราสองคนไปดูเลยกันดีกว่า
ไปเลย สวัสดีค่ะ คุณณัฐพงศ์
สวัสดีครับ
ขอเชิญคุณณัฐพงศ์แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผม ผมชื่อจิ๊บณัฐพงษ์แหยมนาคครับผม พนักงานฝ่ายวิจัยและพัฒนาบริษัท ที เจ ซี เคมีจำกัดครับ
วันนี้นะคะ อยากจะมาขอความรู้คุณณัฐพงศ์นิดนึงค่ะ บีอยากรู้ว่าข้าวดีดคืออะไรคะ
ข้าวดีดนะครับผม ข้าวดีดเนี่ยก็คือข้าวป่าที่มาผสมพันธุ์กับข้าวปลูกปัจจุบันที่เกษตรกรปลูกอยู่นะครับ ออกมาเป็นลูกผสมก็คือข้าวดีด ซึ่งซึ่งข้าวดีดเนี่ยก็มีหลายลักษณะหลายแบบด้วยกันนะครับ ก็คือลักษณะของข้าวดีด อันนี้อันนี้เป็นข้าวดีดในลักษณะของข้าวดีดที่ที่มีหางนะครับผม ซึ่งจะมีทั้งลักษณะที่เป็นหางสีแดงแล้วก็หางสีขาว สังเกตได้ว่าเนี่ยจะมีจะมีตรงบริเวณปลายรวงเนี่ยจะมีหาง แล้วก็ลักษณะของรวงเนี่ยจะแผ่กระจายนะครับผม แล้วก็จะมีความสูงเนี่ยสูงกว่าข้าวปกติ อันนี้คือข้าวดีดที่มีหาง ส่วนนี้คือข้าวดีดที่ไม่มีหางนะครับผม แต่ว่าสูงกว่ากว่าข้าวปกติ อันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยตรงนี้จะเป็นข้าวปกติ ข้าวสายพันธุ์ปกติทั่วไป
อืม
ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นข้าวดีดนะครับผม มันก็จะสูงกว่า แล้วก็ลักษณะของรวงเนี่ยปลายรวงเนี่ยจะมีลักษณะของเกสรสีแดงๆติดอยู่ด้วย ซึ่งข้าวปกติของเราเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีติดนะครับผม อีกอย่างเนี่ยเวลาเม็ดข้าวสารด้านในเนี่ยก็ก็จะมีลักษณะของเป็นสีแดงสีสีดำสีส้มแตกต่างกันออกไปนะครับผม แล้วก็ลักษณะพิเศษของข้าวดีดเลยเนี่ยมันจะสุกแก่แล้วก็ร่วงได้ง่ายกว่าข้าวปกติของเรานะครับผมเพียงแค่มือไปโดนเนี่ยมันก็จะร่วงแล้ว
อืมค่ะคุณณัฐพงศ์แล้วข้าวดีดนี่มีผลกระทบต่อนาข้าวยังไงบ้างคะ
นะครับผม ข้าวดีดนะครับผมถ้ามีการระบาดในนาข้าวทั่วไปปกติเนี่ยจะทำให้ผลผลิตของข้าวเนี่ยลดลงไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยหนึ่งไร่จะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยถังโดยเฉลี่ยนะครับผมแต่ว่าถ้ามีการระบาดของข้าวข้าวดีดแล้วเนี่ยจะจะเหลือผลผลิตอยู่ประมาณ ยี่สิบ ถังโดยทั่วไปนะครับผมแต่ว่าถ้าพื้นที่นาไหนมีการป้องกันกำจัดข้าวดีดเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งบริษัท ที เจ ซี เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์ของเรานะครับผมมีผลิตภัณฑ์ชื่อว่า แซทเทอน-ดี นะครับผมเป็นตัว ทู โฟร์ ดี บวกไทโอเบนคาร์บนะครับผมเป็นสูตรคลุกเม็ดทรายนะครับเหมาะสำหรับหว่านในนาข้าวครับผมซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยสามารถกำจัดข้าวดีดในนาข้าวของเกษตรกรเนี่ยได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ค่ะแล้วต้องมีวิธีการใช้ยังไงคะแล้วก็ใช้อัตราเท่าไหร่
ก็คือแซทเทอนดีนะครับผมใช้ได้ทั้งในนาดำนะแล้วก็นาหว่านน้ำตมนะครับผมก็คือเป็นเงื่อนไขเดียวกันเลย ก็เป็นสูตรที่ว่า เจ็ด แปด สิบ นะครับผมเจ็ดตัวแรกนั่นหมายความว่า เจ็ด วันหลังจากที่เราปักดำหรือหว่านไปแล้วนะทำการขึ้นน้ำนะครับผมถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยก็คือขึ้นน้ำไม่ให้ท่วมสะดือข้าวนะครับ นาดำก็คือขึ้นน้ำอยู่ในระดับประมาณครึ่งต้นข้าวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแปดวันแปดตัวที่สองคือแปดวันเราก็ทำการหว่านแซทเทอนดีในอัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับผมแล้วก็ สิบ ตัวสุดท้ายก็คือรักษาระดับน้ำไปให้ได้ทั้งหมดเนี่ยสิบ วันเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นสำหรับการใช้แซทเทอนดีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐพงษ์มากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้และก็คำแนะนำกับเราในวันนี้ มีข้าวดีดนึกถึงแซทเทอนดีใช้ดีเห็นผลแน่นอนค่ะ
หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถสอบถามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายค่ะ พนักงานประจำเขต หรือจะ inbox มาที่แฟนเพจตราพระอาทิตย์
หรือ ไลน์ at แอท ที เจ ซี Chemical ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะในทุกวันที่ ยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ